วะโต อะระหะโตเอา
ปากบ่ดีครับปากบ่ดี
ไปเฮ็ดปากจน
ปากบดแน่น
เสียโอ้ยจังซี่บ่ได้ โอ้ยตายเออตั้งเอามันเสียโอ้ย
เออเข้าแล้วเข้าแล้วพระครูเข้าแล้วเอา
เข้าขยายบ่ทันเข้า
เออของผมเข้าแล้ว
โอ้ย
เขาบ่เสียบให้บังหันเขาเอา
มันบ่มันหงาย
มันต้องรอเด้เพราะว่าเครื่องขันมันดับลงมันต้องรอเด้
เอ
เพราะมันเป็นหม้อไฟนะ
เอานิมนต์มาแล้วนะ
โอ้ยหาแนวมัดไว้พอมันสิล่มนั่นดับอยู่แล้วโอ้ย บ่ได้ดอกไม่กินแท้
โอ้ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเอาสายตัวนี้ไปคล้องทางคุณ
ไปเสียบทั้ง โอ้ตายเลย ไฟบ่เข้าได้บ่
มันบ่หันมันนอนตะแคง
ตายเลย บ่หลวมแล้วมัน โอ้ย สองเที่ยหรอ จะไปเฮ็ดมันคลายบ่นี่
ปล่อยบันไงเสียบแล้วเข้าแล้วบันพ่อปล่อยปล่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชเน ตัมมังเอตัมมังคารมุตตมันติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้เป็นบรมครูแห่งมวลหมู่ของเทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญสุขเจริญพร เจริญมั่งเจริญมี และใฝ่ในบุญใฝ่ในกุศลทั้งหลายณโอกาสนี้เอามือลง นั่งฟังสบายสบาย อ่ะก่อนที่ฟังเทศมหาชาติกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสด้วยความเคารพยิ่งตลอดทั้ง เพื่อนสาธมิกพระภิกษุทุกรูปทุกองค์ทุกนาม และก็ขอเจริญสุขเจริญพรมายังคณะบรรดาญาติโยม พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโนนแดงสู้ผู้สู่คน ให้ร่ำให้ด้วยเด้อเฮ็ดบุญปีนี้ เฮ็ดบุญประไทยเข่าไข่พี่เข่าสองเล่าสามเล่า อย่าได้บกเขินขาดอย่าได้ขาดเขินว่าง สัพพการละให้เต็มดีคือเก่าเข่าอยู่เล่าเต็มลมอังสางเด้อแม่เด้อ เออผู้ใดปวดขาปวดแข้งกับฟังเทศน์มื้อนี้กันมันเศร้าปวดตาเด้อ
เอาตัวสวนตัวกี้
เกิดชาติหน้าก็จะเอามานำด้วยขาน่ะ
โอ้เรียกเอาเนาะ
เกิดชาติหน้าจะเป็นหยังเพิ่นว่า นะ คันว่าอยากเป็นขาก็เกิดชาติให้เป็นงูว่าซั่น เป็นงูก็เป็นเอียง
จ้ามื้อนี้มื้อนี้มันมันก็สอง
เพิ่นจังว่ามื้อนี้นรชนหญิงชายผู้ใดนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเหงานอนสิได้เกิดเป็นนกเคราเพิ่นว่า
งานแรกครับ แรกครับ
<laughs> ฉะนั้นยังเหงานอนเวลาพาเพิ่นมาเทศน์อานิสงส์เพิ่นบอกไว้ว่าจังซี่โยมพ่อโยมแม่ เพิ่นว่าคันผู้ใดฟังเทศน์จบครบที่สามกัน สิได้เกิดท่านพระ
จ้าจ้าจ้าบ่ผิดหวังดอกค่ะ
ศาสนาพระอริยเมตไตรโย พระศรีอานเคยเห็นบ่พระศรีอาน บ่มีผู้ใดเคยเห็นจักคนผู้เว้าก็บ่เห็นจักเถื่อ แต่ว่าก็ว่าตามเพิ่นเฮ็ดตามเหตุขีดตามคอง เออจี้กับผู้ก็มีว่า เออเฮ็ดตามเหตุขีดตามคองเหตุที่สองบ่เคยละถิ่มบุญประเพณีก็บ่เคยถิ่มบ่เคยละบุญเข้าจีเดือนสาม หลวนเดือนสี่บุญพระเวทเฮ็ดตามเหตุขีดตามคองอีแม่ บัดนี้บุญประเพณีก็ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล อานิสงส์ ฟังเทศมหาชาติเพิ่นบอกว่าเวสสันดร <coughs> ชาดกเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระโพธิสัตว์ ที่ได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรแล้วก็เป็นพระชาติสุดท้ายโยมพ่อโยมแม่ ก่อนที่พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นสิตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพิ่นนี่เป็นคนไทยฮู้จักและก็คุ้นเคยกับ ชาติมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ดังที่ปรากฏในหลักฐานได้จารึกไว้ในนครชมพู ที่เพิ่นผ่านมาในสมัย กรุงศรีอยุธยาโยมพ่อโยมแม่ก็ได้มีการแต่งและก็ได้มีการสวดมหาชาติ สวด <coughs> มหาชาติคำหลวง ในมือวัน ธรรมสวนะ ส่วนการเทศมหาชาติเป็นประเพณี ที่สำคัญที่สุดจากอาตมาได้กล่าวไว้ในท้องทุกท้องถิ่นและก็มีความเชื่อ ความเชื่อกันว่า <coughs> การฟังเทศฟังธรรมมหาชาติ จบภายในเบอร์หนึ่งวันเดียวครบ สิบสามกันอานิสงส์ที่ได้รับหลายที่สุด อานิสงส์ การเทศมหาชาตินี่เป็นประเพณีเนี่ยอานิสงส์ได้หลายสิบหกกับสิบหกกัน กับหนึ่งเป็นกับไม่ขีดเนี่ย เออเป็นกับเป็นการกับหนึ่งนี่ปะโถเขาเกิดจากศาสตร์ก็จะได้กับหนึ่ง นี่แหละมันเป็นอย่างสี่โยมแม่ เป็นประเพณีที่ตั้งแต่โบราณกาลมีอยู่ทั่วไปบนแผ่นดินประเทศไทยเฮา ซึ่งเป็นดินแดนแห่งพุทธศาสนา ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนโยมแม่เคยได้ฟังบ่ เรื่องขุนช้างขุนแผน เออ ขุนช้างขุนแผนมีอยู่ต่อหนึ่ง ที่กล่าวถึงประเพณีเทศมหาชาติซึ่งแสดงให้เห็นว่าดินแดนในแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยา ก็มีการเทศมหาชาติกันมาโดนแล้ว โดยมีความเชื่อว่า ผู้ที่มีโอกาสได้รับฟังเทศน์มหาชาติได้จบเพียงมือเดียว ครบบริบูรณ์สิบสามกัน ประกอบไปด้วยหนึ่งการทศพรมีสิบเก้าพระคาถาโยมพ่อโยมแม่สองการหิมาพานหนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถา สามกันท่านากันสองร้อยเก้าพระคาถาสี่กันวนาประเวศห้าสิบเจ็ดพระคาถา ห้ากันชูศกเจ็ดสิบเก้าพระคาถา หกกันจุลพลสามสิบห้าพระคาถาเจ็ดกันมหาพลแปดสิบพระคาถา แปดกันกุมารหนึ่งร้อยหนึ่งพระคาถา เก้ากันมัททีเก้าสิบพระคาถา สิบกันสักกบันสี่สิบสามพระคาถาสิบเอ็ดกันมหาราชหกสิบเก้าพระคาถาสิบสองกันกษัตริย์สามสิบหกพระคาถา สิบสามกันนครกันบ้านคำสี่สิบแปดพระคาถารวมแล้ว ครบสิบสามกันหนึ่งพันพระคาถาที่เราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมในมื้อนี้คันครบถึงเบิดโยมก็จะได้รับอานิสงส์ในการฟังเทศน์มหาชาติมื้อนี้ให้สำเร็จความปรารถนาทุกประการ ความปรารถนาทุกประการเป็นอย่างแน่ที่เขาจะได้อานิสงส์หนึ่ง เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วโยมพ่อโยมแม่ ก็สิมีโอกาสได้ พบพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระอริยศรีเมตไตโยในอนาคตการสองอานิสงส์ข้อที่สอง เมื่อดับขันธปรินิพพานหรือว่าตายไปแล้ว ก็ที่ได้ไปเกิดได้สุคติโลกสวรรค์เสวยทิพยสมบัติอย่างมโหฬารมีนางเอกพระประสอนมีอาหารทิพย์มีเสื้อผ้าทิพย์ใส่ตลอดกาลอานิสงส์ข้อที่สาม เมื่อตายไปแล้วสิบ่ตกนรกเห็นบ่ฟังเทศน์มานี่บ่มีคนตกนรกจนครบที่สามกันเด้ออย่าหนีผู้ใดรักหนีผู้นั้นตกนรก <laughs> ให้มันครบที่สามกัน อานิสงส์ข้อที่สี่ เมื่อถึงยุคพระพุทธเจ้าพระนามวาสีอาจารย์เมตไตร สิได้จุติไปเกิดเป็นมนุษย์คือเก่า ปรารถนาว่าผู้ขาบ่อยากเป็นกบผู้ขาบ่อยากเป็นเขียด ผู้ขาขาปลาไหลจะให้เป็นปลาเด้อก็สิได้เป็นมนุษย์คือเก่าอีแม่ฉะนั้นนี่คือข้อที่ห้าอานิสงส์ข้อที่สี่เออว่าข้อที่สี่ปรารถนาให้เป็นมนุษย์คือคือเก่า ข้อที่ห้า ได้ฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า สิได้ดวงตาเห็นธรรมคือพระอานนท์ได้รู้แจ้งได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระอริยบุคคลเห็นบ่นี่คืออานิสงส์ข้อที่ห้า อานิสงส์ในการฟังเทศน์ฟังธรรมมหาชาติที่แสดงมาเรื่องพระเวสสันดรชาดกตามธรรมเนียมประเพณีเคยปฏิบัติสืบทอดกันมามีทั้งเบิดพันพระคาถาโยมพ่อโยมแม่ที่ได้ฟังเด้อเอาละตัสมาสาธโวคณะตมาภาพที่พร่ำพรรณนาไปเวลามันกะทียิกกะสมัยเตลามันสิค่อยคำอานิสงส์ในการฟังเทศน์พระธรรมห้าประการที่โยมพ่อโยมแม่ได้รับก็ได้ฟังแล้วที่อาตมากล่าวให้ฟังแล้ว เอา บ่แม่นให้เลข พระบอกเลขบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นจะไปพ้นใส่บาตร <laughs> ฟังจนครบที่สามกันบรรพคาถาสุดท้ายจะค่อยถามหลวงพี่สมใจเด้อเรื่องเรียกอาตมาบ่ฮู้ดอกนั่นเพิ่นจริงเพิ่นบอกโยมถือทุกวัดทุกวัดแต่ว่าเจ้าของบ่ถือ อืมนั่นล่ะทิศตนีเขา <laughs> เอาละอานิสงส์ตัสมาทัตวตมาภาพก็จะได้หยุดพักไว้แค่นี้ก่อนต่อไปก็จะได้หันมาว่าในเรื่องของมหาเวสสันดรชาดกในภาคทำนองโคสะปมานิกาหรือว่าเทศแหล่เสียงอีสานยาวๆนั่นแหละโยมพ่อโยมแม่ที่โยมพ่อโยมแม่ที่ได้สดับรับฟังก่อนที่แสดงพระธรรมเทศนา ตั้งแต่สองธรรมาสขึ้นไปโยมพ่อโยมแม่ต้องมีการสมมติมัญญา ฉันทานุมัติซึ่งกันแต่กันแต่ก่อนว่าพระเดชพระคุณแต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละนาม ที่มาแสดงธรรมเมื่อนี้รับตำแหน่งแสดงหน้าที่เป็นภายในตัวละครมีจากตัวละครใครแม่นเทศหกกษัตริย์ตั้งแต่ข้างพุทธกาลหกธรรมาสแม่ หกธรรมาสหกกษัตริย์แต่ทุกวันนี้ย่อลงมาเหลือสามถือองค์ละสามถือองค์ละสองสองนาทีสามนาทีปริโยแม่นี่คือปริวัติพัดเปลี่ยนกันมาทำนี้ องค์ที่นางโยทั้งขวามือของอาตมานี่ผู้รับงานวันนี้ล่ะ วันนี้ให้เพื่อรับตำแหน่งแสดงหน้าที่เป็นไผ่โยมพ่อโยมแม่ วันนี้ขี่รถมานำกันคนละขั้นเอาเว้ากันแต่พานขึ้นรถให้ไปเป็นมัดที่ได้ปะนะ ขันว่าได้เป็นมัดที่ผมก็ไปน้ำเจ้าดีพะนะว่า จานทรงไส้หน่อยรถด่วนวันนี้จะเป็นนางเอก ถ้าเบิ่งสิเป็นนางเอกสิเสียงดีปานใด ก็ที่ให้เพื่อรับตำแหน่งแสดงหน้าที่แรกคือพระนางพุทธดี เป็นเมียของพระอินทาธิราชอยู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า และหน้าที่ที่สองรองลงมาก็คือพระนางมัททีหน้าที่ที่สามของเพิ่นวันนี้ก็คือนางอมิตตาเมียของอินตาชิชูชกพามหรือว่าหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งขาดตกบกพร่องไปกันซอยกันประคับประคองไปจนจบครบที่สามกันคือกันโยมพ่อโยมแม่เนาะเอาละหลังจากให้ท่านอาจารย์สมชายรับตำแหน่งแสดงหน้าที่พระนางพุทธดีแล้วกติเวียนพัดปัดมาทางที่ทางด้านซ้ายมือของอาตมา นี่คือท่านพระอาจารย์มหาธีรพงษ์น้อยเสียงสวรรค์เมื่อนี้ที่มอบเมียนประเคนไม่ให้เพิ่นรับตำแหน่งแสดงหน้าที่เป็นพระอินทาธิราชผู้เป็นป่าในเมืองแม่แดนสวรรค์ เด้อขน่อยเด้อหน้าที่ที่หนึ่งคือพระอินทาธิราชหน้าที่ที่สองคือพญาบรมศรีกรุงสนชัยหน้าที่ที่สามคืออาชีพตาชูโชคภาพ คือภาพพ่อแม่จอยพวกเนาะ เออให้เล่าอ้วนๆจังไรคือภาพเรากำลังฝึกนี่กำลังฝึกกำลังหัดไปได้ไปเด้อมหาหน่อยเสียงสวรรค์มหาธีรพงษ์เจ้าอาวาสวัดบ้านตีเดียมเฮาเมื่อนี้ให้เพิ่นรับตำแหน่งแสดงหน้าที่เป็นอาสามหน้าที่หรือว่าหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งขาดตกบกพร่องกะที่ประคับประคองไปจนจบครบที่ตามกันพุ่นละแม่เนาะส่วนอาตมาภาพผู้ด้อยด้วยปัญญาอ่าบอกถอยร้อยตามคาดรูปกับบ่งามน้ำกับบ่เพาะซื้อบาพันพระอาจารย์พัฒนาหน่อยเสียงทองเอออยู่พ้นทางจังหวัดสุรินทร์ เมื่อนี้พระสามจังหวัดประเทศใส่กันนี่แม่เอ้ย สิเข้ากันบ่อันนั้นสารคามอันนี้สุรินทร์เขมรเขมรมีเขมรบ่นั่นอยู่นี่ ฮะ
บ่มีดอกบ้านเล่า
บ่มีติ บ้านไทย บ่แม่นที่ได้เทศไทยสติบัติ อืม
ไทยโคราชพะนะ
ไทยโคราชโอ้ไทยโคราชเอามอบให้อาจารย์สมไส้กับอาจารย์มหาธีรพงษ์ไทยโคราชอาตมาอยู่สุรินทร์มาเป็นเขมรเป็นขแม่กับเทศขแม่กับบ่ได้ดอกใบหูเป็นบางคำโยมแม่ อ่าบ้านนี่ก็เป็นซวยอีแม่เนี่ยเป็นเล่าวเป็นคนเล่าวเป็นซวย เออเป็นซวยบอกไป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 สินะ ใครบอกลูกอ่ะเท่านี้ผะเด้ผะเด้เนี่ยอีแม่เราเป็นซวยบ้านนี้ซวยก็เลยมาได้ก็เขมรบ้านนี้อีพ่อเป็นเขมรบ้านนี้ อีพ่อกับไปบ้านไหนกับโต๊ะปะเต้โต๊ะปีหน้าโต๊ะปีเตี้ยเออว่ากันรู้คนก็จำได้แน่อยู่ดอก คนก็จำเอาแต่คำเพิ่นด่าผู้ใดด่าคนเขมรของผู้คนนี้ เออนั่นแหละคนก็จำได้ครับคนจำเป็นมันก็คือ เนียงเนียงสลันบองตี <laughs> จำได้แต่คำอีพอแล้วจีบอีแม่ ก็ได้ถามอีแม่ว่าอีแม่อีพอว่าอย่างเพิ่นมักอีแม่ตัวพนะเพิ่นจีบแม่เพิ่นเอาคำนี่แหละพนะก็ได้จำแต่คำนี่แหละเออ คำมุมคำมุมคำแม่ละออละออเพิ่นว่าผู้สาวกับเป็นคืองามแท้เพิ่นว่าแปลได้นี่เออแปลอันนี้ครับแปลนี่คือภาษาเขมร นั่นแหละอาตมาได้จำได้ซ้ำนี้ เอาวันนี้อาตมารับตำแหน่งแสดงหน้าที่เป็นไผ เป็นพงเพเวสสันดรคือหน้าที่ที่หนึ่งหน้าที่ที่สองคือเท่าธนุสิทธิ์โยมแม่หน้าที่ที่สามก็คือพงเพเวสสันดรหรือว่าหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งขาดตกบกพร่องไปอาตมาก็จะได้ประคับประคองฉลองศรัทธาโยมพ่อโยมแม่บ้านโนนแดงจนจบครบที่สามกันเอาละตอนนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมพ่อโยมแม่บ้านโนนแดงสดับรับฟังนิทานชาดกในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกได้ก็มีนะการบัดนี้เทิน
เปิดไม้นะพระครูเปิดเปิดไม้นะเออเปิดเร่งสาย
ตีข้องเนี่ยเป็นอย่างไร
ตีข้อง เรียกสิริเนาะ เออ เออ
พอท่านได้คืน
โลโลหนึ่งสอง